เล่นตรงไหน ไม่จับได้ด้วยเหรอ ไหนอ่ะ
อืม จับไหม ปล่อยแล้วนะ
ไปนู่นแล้ว มันไปไหนแล้วโอ้ย
บ๊ายบายดิ
ลืม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สาม เอาพ่อดำด้วยนะ แล้วน้ำมันยังจะเข้าหูอ่ะ ฉันถึงพ่อก็เมฆเลื่อนอ่ะ
อืม
เคลื่อนที่ ก็ไม่เคลื่อนที่ก็ไม่เคลื่อนที่ เฮ้ยมาเหมือนเขากำลังเอาบ้านหมาทิ้งออกไปน่ะใช่ไหม มันเป็นบ้านหมาหรือคนอ่ะ มันใครรานา พ่อเมื่อไหร่จะวันจุจีน ใช่ไหม ลมหายใจอ่ำมอ ใจเธอ ลำก็คนลำโบ ไม่ได้อะ คนจนมีเหรอเล่นฝั่งนู้นน่ะไม่มีเด็กแล้ว
ไปซิไปเร็วไปเร็วไปไป
เข้าไปไหม
ไปซิเร็วเร็ว
ไป
เซ็งไม่อยู่ เซ็งไม่อยู่แหละเซ็งก็เล่นไป
เห็นอะไร ตั้ง
เอาไปซิข้ามฝั่งไปแล้วลูก
สั่งได้ไหม สั่ง
โดดเลย อืม
3 2 1
เอาแย่ ไปแล้วจับเรือมาเมื่อกี้ไปเร็ว มาเรือมา ไปเลย
จับได้ไหม
ไม่ได้หรอกมองไม่เห็น
หนูมองเห็นจับได้ไหม
มีหลายตัวแล้วไง
จับได้ไหม
จับยังไงอ่ะ
จับ
อย่าทาย
หยิบมา หมุนให้หน่อย
เนี่ยเขาเล่นนี่กันเนี่ยไม่มา มาเร็ว
อาหารมา
เขานั่งเล่นอยู่นี่กันเนี่ย นั่งนี่อ่ะ เอาแยะ เมื่อเช้ารอให้ลุงดำ
ถ้าแกว่งอีก
โน่นลูกบอลมานี่เร็วไป
เอาอย่างนี้ ไม่รู้ไม่อยากถ่ายหน้าหนูถ่ายเลย เอาพูดจะได้ เอาถ่ายรูป
เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นมานะ ระวังระวังลูกนี้หัวแตก
กันค่ะ มาเดินน้ำตกกัน เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้น พาไปดูตรงนู้น
แม่แป๊บนึงรองเท้าลื่น
ทำไมอ่ะ
ทรายเข้า
ไม่เป็นไรไฟเข้าก็ เฟสเลยอ่ะ อากาศดีมาก
อากาศร้อน
อากาศเย็น
อากาศร้อน
เหมือนสูดเข้าไปแล้วมันแบบเย็นๆสดชื่น